อภูตวาที นิระยัง อุเปติ คนพูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก
ห้องปลดทอล์กมุสา สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับปลดทอล์กมุสาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กล้องเรายังต้องการสปอนเซอร์อยู่เหมือนเดิมนะคะ อีกรอบหนึ่งถ้าไม่มาคือกล้องโทรศัพท์และอีแขกรับเชิญ อี พี นี้เขาจะตอแหลหรือมุสาหรือโกหกอ่ะเดี๋ยวลองดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าอะไรวะ
ใครคะเนี่ย
ผมแจ็คเองจำไม่ได้เหรอ น้องรักไงแจ็คน้องรักอ่ะ
ไอ้ เฮ้ย สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮเหรอ
ใช่ สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮ
อุ้ยดีใจ อ่ะ ดีใจ
ดีใจเหรอ
ดีใจได้เจอ
ดีใจมากไหม
ดีใจมาก เคยทักไปติดต่องานเงียบกริบไอ้เหี้ย ดังมากมั้งทักไปแล้วมึงเปิดดูเลย
ทักมาตอนไหนวะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตติดต่องานเลยค่ะ เงียบกริบ เอ็มชอบเขาอยู่แล้ว ชอบดูชอบติดตามผลงานอะไรเงี้ย เพราะรู้สึกว่าเออเขาเป็นตัวตัวเองอะไรเงี้ย อืมชอบ
แล้วพี่คิดว่าจะหลอกเอมได้ไหม
โหได้อยู่แล้วแหละสภาพหน้าติ๋มๆเนี่ยกูชอบนักเลยผมจะหลอกให้สะบัดเลยเดี๋ยวโดนแน่ครับวันนี้เจอเรื่องโกหกกู
วันนี้ปลดทอล์กมุสาต้องมีเรื่องโกหกเรื่องหนึ่งเรื่องจริงเรื่องหนึ่งพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
อ่านเล่ามาเลย
เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องสมัยเด็กๆครับคือผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเด็กที่อยู่ในค่ายแล้วก็มีพวกเพื่อนผู้ชายเป็นแบบบ้านอาจจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน
อ่าค่ายทหารใช่ไหมที่บอก
ใช่ประมาณนั้น
อ่าค่ะ
ใช่เราก็จะพาพวกเพื่อนไปเล่นกันวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าโรงเรียนมันหยุดแล้วก็โรงเรียนมันโล่งเราก็จะไปวิ่งในสนามเด็กเล่นยิงหนังกระติกบ้างซื้อลูกบอลไปจุดในโรงเรียนบ้างไปขุดรูจิ้งหรีดเป็นโรงเรียนแบบสมัยบ้านนอกตอนนั้น
อ่า ขุดรูจิ้งหรีดเข้าใจได้แต่มึงจุดระเบิดบอลในโรงเรียนนี่มึงไม่ใช่เด็กดีแล้วกูว่า
อ่ะ เออก็เป็นสไตล์วันนั้นไปเล่นก็ไปเจออ่ารังผึ้งอยู่ที่กอไผ่อยากแดกน้ำหวานว่ะเออเห็นแบบในการ์ตูนแบบหมีอะไรเงี้ยเขาไปกิน
หมีภูหมีภู
ใช่ใช่ใช่เขากินน้ำหวานสมัยนั้นหมีภูแม่งดังเราก็เลยเฮียอยากกินน้ำหวานเว้ยเคยเห็นผู้ใหญ่อ่ะเขาเคยเอารังผึ้งเขาก็จะเอาไฟมาจุดเพื่อที่จะแบบว่าเอาผึ้งเอาน้ำหวานมากินเราก็หากองฟางก็เอาไฟแช็กจากลูกบอลเนี่ยแหละมาจุดหากองฟางมารวมมันอยู่ใต้กอไผ่
อ่า ไล่พึ่งเอามาไล่พึ่ง
ใช่เอามารวมกันสุมในใต้กอไผ่เสร็จแล้วเราก็จุดพอจุดเสร็จไฟแม่งเสือกไหม้กอไผ่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เลยชาวบ้านแถวนั้นที่เขามาเห็นน่ะเขาก็เฮ้ยควันอะไรวะอะไรงี้เขาก็เลยเรียกรถดับพงดับเพลิงมาดับไฟอ่ะก็คือไฟแบบไหม้กอไผ่เลยอ่ะก็คือแบบพ่อแม่ส่วนใหญ่อ่ะเขาว่าจะไม่ให้คบกับผมเลยเพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กจังไรเด็กเวรอ่ะเอาง่ายเรียกเด็กเปรตอ่ะแล้วมีอะไรมีปัญหาอะไรวะล่ะ
โตมาแล้ว โต เอ้ยขอโทษแซวเล่นเพื่อนรัก
โอเค
อ๋อก็คือตอนเด็กคือเป็นเด็กไม่ดีโตขึ้นมาเขาเรียกไอเด็กเฮี้ยนี่เป็นผลพวงไหม
ก็น่าจะมีมึงเรียกคนเดียวเปล่าวะ
<laughs> เปิดได้หนึ่งช่องเหรอ
ไปเย็นแค่
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
อ่ะเรื่องแรกจบไปแล้วเกือบทำไฟไหม้โรงเรียนอ่ะเรื่องสองล่ะ
อ่ะ เรื่องสองเนี่ยคือก่อนที่ผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมเนี่ยเคยติดคุกมาก่อน ก็คือเรื่องของเรื่องอะไปขับมอไซค์ยกล้อแต่มันเป็นในที่สาธารณะ
ติดจริงๆเลยอะเหรอ
ติดหนึ่งเดือน
ติดแบบเข้าไปในเรือนจำเลยปะ
ใช่ตอนนั้นเราเรายังไม่ดังคลิปพอพอคลิปมันเริ่มดังแล้วมันไปออกข่าวแล้วตำรวจอ่ะเขาก็เลยมาหาเราเขาก็เอารถเราไปประกอบคดีก็ติดคุกไปประมาณหนึ่งเดือนครับ
ดังเลย อืม
ก็คือช่วงแรกๆก็คือแบบเราไปเราก็ไม่รู้จักใครอ่ะมันก็แบบยังทรงเราเพิ่งติดอ่ะก็ไปนวดขานวดอะไรบ้างอันนี้เราจังไรในรายการได้ไหม
เออได้เลย
ก็คือมีมีให้สไลด์หนอนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอไปชักว่าวให้เขาด้วยเหรอ
ใช่ไปใช่ไปถึงขั้นนั้นเลยแต่ไม่เคยเล่า
ไม่ปกติถ้าสมมติเข้าไปข้างในเขาจะเป็นพวกไอ้หน้าอ่อนมึงอ่อนอะไรวะมึงไป
ก็ไม่รู้ก็คือเหมือนเขาแกล้งเราด้วยหรืออะไรผมก็ไม่รู้ผมก็ตามเกมไปแต่พออยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอเริ่มรู้จักแล้วเราก็ไปเข้าตาพวกรุ่นใหญ่เราชอบทำเหี้ยอะไรแบบ dark อยู่แล้วแบบสุดแบบปกติเขาจะขี้ตามล็อกใช่ไหมเป็นล็อกอย่างเงี้ยเป็นห้องน้ำแต่เราก็ไปขี้แบบอ่างตักน้ำอะไรเงี้ยที่เขาอาบน้ำมาผมไปขี้ข้างๆอะไรเงี้ยโชว์แสงยานุภาพให้เขาดูไงว่ากูแม่งสุดอะไรเงี้ยกูอยากให้เขารู้เขามึนทีเนี้ยเขาเขาชอบแบบพวกมึนเขาก็เลยเอาเราไปเป็นมือซ้ายดีกว่าก็คือแบบสบายขึ้นสบายขึ้นมี
อ่า อ่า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  อ่าอ่า
เราก็ไม่ต้องวิ่งเดินงานเดินอะไรเวลาเขาใช้อะไรแล้วก็เราก็ไปปกติก็
อืม
คือก่อนที่จะเป็น YouTube ก็จะเล่าว่าติดคุกมาครับหนึ่งเดือน
ตอนติดคุกประมาณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนประมาณยี่สิบสองตอนเริ่มทำ YouTube ครับ
อ่าติดอยู่ที่ไหนคะ
อยู่คลองห้าครับ สงสัยอะไรนักหนาวะ
มันต้องท้ายมันต้องท้าย
อ่ะ
เรื่องแรกอ่ะเราอะคิดว่ามันเป็นจริงเพราะว่าใครก็น่าจะผ่านจุดนี้มาในสำหรับเด็กที่แบบว่าแบบเฮลเฮลหน่อยอ่ะเพราะหนูก็เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเออหนูว่าเรื่องแรกอะจริงหนูว่าเรื่องสองอะตอแหลเวลาเล่ามันเหมือนมันไปเรื่อยอะมันไม่มีจุดจบอะจะขับรถไปขี้ไปเยี่ยวไปอะไรมั่วซั่วหมดอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเออตอแหล อ่ะสวัสดีคุณแจ็คค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดว่าเรื่องไหนโกหก
สองเรื่องเลย
จริงเหรอ
เออ
อย่างเรื่องแรกไปกี่คน
อย่างเรื่องแรกไปกี่คนก็ประมาณสองสามคน
ไปกี่ไปกับเพื่อน แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือชาวบ้านก็คือด่าเลยอย่าไปเล่นกับไอ้แจ็คมันขี้แกล้งอะไรเงี้ยหรอ
ไม่ได้เชิงชาวบ้านก็คือพ่อแม่ของเพื่อนเขาจะไม่ค่อยให้เราคบแต่ว่าตามสไตล์เด็กอ่ะคือพ่อแม่ห้ามเราก็แอบมาหาเจอกัน
เพื่อนชื่ออะไรบ้าง
โอ้โหเฮียมงจะไล่ขนาดนั้นเลยก็ ชื่อโปเต้ชื่อต้นชื่อมันจะมีเพื่อนพวกรุ่นน้องด้วยพวกน้องก๊อตพวกอะไรพวกนี้เออเป็นรุ่นน้อง
อ๋อเนี่ยมันเป็นไอ้ก๊อตเอ้ย
เรารุ่นใหญ่อะเรารุ่นใหญ่อะตัดทรงอะ
กูชอบแบบเอ้ยไอ้พวกมันก๊อตแบบว่าเอ้ย ได้ โปเต้ทำอะไร
โปเต้น่าจะตอนนี้เป็นตุลาการไปแล้วครับ
อ๋อก็พอโปเต้เป็นตุลาการเกี่ยวศาลกูก็แม่งติดคุกแม่งเลย
เออกูไปเออไปสายเฮียเลย
เผื่อได้เจอกัน
ใช่
หนูว่าเรื่องแรกเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากแต่เรื่องสองเนี่ยไม่งั้นเราก็ต้องเห็นดิว่าข่าวนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
สมัยนั้นยุคโซเชียลผมยังไม่ค่อยดังด้วยซ้ำ
มันก็ต้องมีคนเอามาลงมั้งแหละมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร
เว็บร้อยเว็บร้อยสิบไอสีขาวไอ้เหี้ยมึงจะถามไปอะไรขนาดนั้นวะ
ป่าบอกปะ เผื่อไงเผื่อซื้อต่อเขาเล่นแบบเวฟเวฟมันดังตอนเนี้ย
โกหกไม่โกหก อ๋อโอเคโอเค
นี่เคยแคะข้างหน้าตรงฮอนด้าไปขายไง
ถ้ายุคแคะนี่ไม่แก่
<laughs> ขโมยหมวกกันน็อกตำรวจตันอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
หนูว่าเรื่องสองโกหก
เพราะอะไรอ่ะ
แค่ยกล้อตำรวจปัญญาอ่อนดอกยกล้อแล้วจับเขาคุกปัญญาอ่อนเราเล่นคนบางตำรวจบางคน
เอาให้ดีนะ ไอ้เหี้ยเซ็นเซอร์หน้ากูด้วยนะไอ้สัตว์
ขนาดแบบปิดถนนแข่งกันแม่งยังไม่จับติดคุกเลยเพราะพี่เอ็มขับอยู่สมัยสาวๆเรียบร้อย
ขับรถอะไร ยกล้อป่ะยกล้อเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งดิลากดิ
เฮ้ยเย็ดแค่เป็นนะเหี้ยของจริงเย็ดแค่จับมือหน่อย
ก็มาดิสัน นี่ว่าเรื่องสองโกหก
ถ้าทายว่าเรื่องสองโกหก คุณเอ็มทาย ถูกครับผม เฮ้ยกูจะโดนอะไรวะเนี่ย
ก็เราตัวแม่เราไม่ได้แค่คนโกหกเราเป็นคนตอแหลไงเราบอกแล้ว
ถ้าต้องโดนลงโทษพี่พี่แจ็คสุดได้แค่ไหน
ก็ได้หมดอ่ะจะโดดลงตึกหรือว่าอะไรรถสิบล้อชนหรือว่าจะวางหัวไว้ตรงรถสิบล้อไหมคือให้รถสิบล้อเหยียบไปเลยเหยียบหัวไปเลยอย่างงี้ได้ปะล่ะถ้าอย่างนั้นก็โอเคนะชิวๆดีเออลงโทษแบบแนวน้ำเลยก็คือแบบตายเลยอ่ะแบบ ใครแพ้ใครโกหกก็ตายเลยพนันด้วยความตายไปเลยก็ได้
จริงๆอ่ะเราอะติดตาม
จริงเหรอ
ติดตามหลายคลิปมากไม่ได้โกหก
ตอแหล
คลิปไปเมืองกาญกับเมียเฮียอะไรนะก็ดูจริงๆเป็นคนอย่างนี้มาต้องนานเลยปะ
ใช่เหรอ ก็นิดหน่อยมันก็ค่อยๆซึมซับมาเอง
เฮียแบบในคลิปไหม
ไม่เฮี้ยนะตัวจริงก็ปกติอะ
เออจริงๆดู
ใครจะไปเดินตลาดแบบใช้ชีวิตไปเดินกับเมียเฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียเอ้ยสัตว์ว้าวเฮียของเฮียนี้แม่งดีใครมันจะไปเหนื่อยไหมเฮียกูถามจริงกูดีดตลอดเวลากูจะเหนื่อยไหมไอ้สัตว์
โดนดราม่ามั้งปะเลือกทำเวลาทำอะไร
โดนบ่อยนะโดนบ่อยก็หลายเรื่องอยู่
แต่ก็เลือกที่จะไม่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 ดูไม่เสพ
เอาคำชมดีกว่าเพราะว่าคนที่เขาชมเรามันสนับสนุนเรามันโอเคกว่าไอ้เฮียมันก็ต้องมีป่ะวะไอ้สัตว์
ใคร
เอฟ ซี เราอะมึงทำมึงยังมี
มีบ้าง
เอฟ ซี เลยเออ ก็คนที่เขาคิดบวกกับเราอะเขาก็ต้องมีป่ะวะ
เออเออกูขอโทษเออมันมีอยู่แล้ว
เฮียแล้วเตรียมมาด้วยแม่งพอดีมือกูด้วย
มับเขา มับกูไม่ต้องคุยเลย
เอาเย็ดเคเตรียมให้คนละอันด้วยสัตว์
อ่ะวันนี้ต้องทำโทษเอ็มตอบถูกเธอต้องโดนทำโทษวันนี้เรามาเจอแจ็คแปปโฮมันต้องไม่ธรรมดา
ขอแบบเด็ดๆเลยนะ โหมองไม่เห็นอะไรเลยอะจริงๆนะตามร่องจมูกนี่ก็มองไม่เห็นเลยไม่เห็นแสงอะไรเลย
คือเวลามึงโกหกเนี่ย
เออ
มันมึงใช้ลิ้นใช่ป่ะเวลาพูดใช่ป่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะให้มึงถืออะไรอย่างหนึ่งแล้วมึงแลบลิ้นเอาลิ้นแตะให้กูทีเดียว
เฮ้ยเอาดีๆนะไอ้สัส เฮ้ย ไอ้แม่
บทลงโทษสำหรับคนมุสาใน อี พี นี้ คือการช็อตลิ้นด้วยเครื่องช็อตยุงไฟฟ้า ที่สังหารยุงมาแล้วกว่า ห้าพัน กว่าศพโอ้ยเพื่อเป็นบทเรียนที่ว่าถ้าจะโม้ต้องโม้ให้เนียนนะแจ็คนะอืม
แกล้งแกล้ง
มาจับมือไว้ก่อน
เอาจริงกลัวไหมกลัวไหม
เออ
ถ้าไม่มันจะได้ติ๊กแบบ
กลัวไหม
เฮ้ย
ใช้ดู
มันเกินไปมันดูดไป
ไอ้เชี่ยมึงไม่มั่นใจ
กดตรงไหนกดตรงไหนกดตรงไหน
กดไอ้เหี้ยกูไม่ถ่ายแม่งเลยไอ้สัตว์
อ่ะมึงถือมืออ่ะมึงถือเองมึงถือเองมึงถือเอง
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้คลิปมึงเหลืองนะกูบอกก่อนแต่ดูจากทรงนะพอถ้าเกิดว่าถ้าเอ็มโดนปุ๊บไม่ใช่แบบนี้กูรู้เลยมันต้องมีเหี้ยอะไรเตรียมไว้แบบกากๆอ่ะใช่ไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
เขาไม่เคยเลยตรงนี้เขาเหมือนคนดีไปงั้นแหละ ไม่เอาอย่าเพิ่งโอ้โหไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะ
เหี้ยกูขอเหี้ยนี่ตีหน้ามึงได้ไหมสัตว์ ไล่ไม่ช็อตไอ้สัตว์ไม่ช็อตไม่ช็อต
เฮ้ยเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้สัตว์ไม่ช็อต ไอ้สัตว์ไม่ช็อตไม่ช็อตโดนแล้วไอ้สัตว์มีกล้องดูเมื่อกี้โดนแล้ว
อุ้ยเกือบ
แม่งบุญกูหนาวอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโกหกผ่านไปแล้วตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างฝากผลงานหน่อยผลงาน
ผลงานก็คือจะมีเพลงไอสัตว์ทำมาแม่งไม่มาไอ้เหี้ย
เอ้ย
อะ
ดีชอบ
เราชอบปะจีบแล้วก็เพอจีบเธอก็แพ้แล้วก็มีคลิปช่องสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับแล้วก็มีเพจ Facebook สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮแค่นั้นแหละพูดเยอะก็เดี๋ยวไม่เหี้ยอะไรมากมายหรอกคนเขารู้จักอยู่แล้วแหละผมไม่อยากพูดอะไรมากมายไงเขาดึงทรงหน่อยสัตว์กูทรงเท่กูอยู่แล้วจบแล้วไม่ไล่สัตว์
เอ้ย อ่ะ อี พี นี้จบไปแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะว่าจะเป็นใครใครมันจะมาตอแหลได้เก่งกว่าเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้ากลัวกลัวจะเป็นตัวเองโอ้โหถ้าโดนอย่างนั้นไม่ไหวอ่ะมันแรงนะเอาจริงยุงยังตายอ่ะอีดอกแล้วคนคงแบบแล้วตรงขอบมีอะไรเขียวๆอะคืออะไร อืมให้มันตายแล้วตายอีกไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวเป็นตัวเองมาก เสียว มันเป็นอย่างเงี้ย